สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิธี import นะครับ username password นะครับ รายละเอียดต่างๆของ user นะครับ โดยใช้ CSV นะครับ format ของมันจะอยู่ข้างบนนะครับอยู่แถบตรงนี้ครับ ข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวผมทำเป็นสีนะครับ ให้เห็นชัดครับ นี่คือ format นะครับ ก็คือ last name first name email username และ password นะครับ ที่จริงก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับ ส่วนเบอร์โทรหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ user ไปเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความจำเป็นในการใช้ในระบบนะครับ ก็มีข้างบนเป็น format นะครับ อันนี้เป็น last name นะครับ เราก็ใส่ไปครับ last name ก็จะเป็นนามสกุลอะไรก็พิมพ์ลงไปครับ แล้วก็ใส่ตัว semicolon นะครับ แล้วก็ใส่ first name semicolon ครับ แล้วก็ตามด้วยอีเมลนะครับ semicolon แล้วก็ username นะครับ แล้วก็ semicolon แล้วก็ password นะครับ ก็ทำ format ตามนี้เลยนะครับ ก็ให้ user ทำมาครับ แล้วก็คนต่อมาก็ทำยาวลงมาเรื่อยๆเลยครับ ทำยาวลงมาเรื่อยๆเลย ประมาณนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วเราก็เซฟครับ เซฟเป็นไฟล์ CSV นะครับ เป็น format CSV ก็ไปที่ระบบหลังบ้านนะครับ จะมีคำว่านำเข้ารายชื่อผู้ใช้โดยใช้ format XML หรือ CSV นะครับ แต่ทางนี้เราใช้ CSV นะครับ เพราะง่ายกว่า พอเข้ามาครับก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ type ครับเป็น CSV นะครับตรงนี้ ส่งอีเมลถึงผู้ใช้ระบบไหม ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง อันนี้เช็คไหม ก็กดเช็คก็ได้ครับเผื่อมีอีเมลซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรียกดูไฟล์ครับ ครับ เราก็ใส่ไฟล์ไปเรียบร้อยนะครับ CSV ตรงนี้ เราก็กด import ครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นว่าไฟล์ import นะครับไฟล์ imported นะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็มาดูของเราครับ ก็คือ user ใช่ไหมครับ กับ password email คือ email example นะครับ คราวนี้เราก็มาที่การบริหารจัดการระบบ เราก็มาดูผู้ใช้งานทั้งหมด คราวนี้เราก็ search ครับ search ตรงนี้นะครับ user ลองดูว่าเข้าจริงๆหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการ import รายชื่อโดยใช้ไฟล์ Excel ครับ เป็นแบบ CSV